สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็ มาที่ Yaris ATIV เหมือนเดิมครับ ตัวโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงตัว Brake Hold นะครับ มาดูว่า Brake Hold ของ Yaris เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้ถ้าดูที่หน้าปัดตรงนี้ผมค้างไว้ที่โฮนะครับ แล้วตอนนี้อยู่ที่เกียร์ D นะครับ แล้วขาผมก็ไม่เหยียบเบรกด้วย ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้เหยียบเบรก นะ Brake Hold ก็ไว้สำหรับแบบว่าถ้าเราติดไฟแดง นะครับ หรือว่าอยู่ในระยะที่แบบเราไม่อยากเหยียบเบรกค้างไว้ แต่เราไม่อยากเข้าเกียร์ P ถูกไหมครับ ไม่อยากเข้าเกียร์ P แล้วก็ไม่อยากเหยียบเบรกค้างไว้ นะครับ เราใช้ Brake Hold แล้วก็ปล่อยเบรกอย่างนี้ครับ ถ้าเรากดครั้งหนึ่ง สมมติว่าเราจะปลด Brake Hold เนี่ย กดไปเลยไม่ได้นะครับ ในหน้าปัดเขาจะบอกว่าคุณต้องเหยียบเบรกนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ถ้าเหยียบเบรกค้างไว้แล้วกดโฮ ตรงหน้าปัดโฮก็จะออกนะครับ แล้วปล่อยเบรกนะรถก็จะไหลเห็นไหมครับ รถก็จะไหล อ่ะถ้าผมกด Brake Hold อีกทีนึงครับ กดที่โฮเลยครั้งหนึ่ง ยังไหลอยู่นะครับ ต้องรอให้โฮสีเหลืองขึ้นก่อนนะครับ มันก็จะหยุด นี่อีกทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยหลังก่อน โอเค เข้าเกียร์ D นะครับ ใส่โฮครับ เห็นไหมครับ หยุดนิ่งเลยไม่ไหลเลยครับ แบบหยุดเลย นะครับ ไม่ไหลเลย นะครับ เอาขาออกจากเบรกได้เลย กดไปที่โฮอีกครั้งหนึ่ง แล้วปล่อยครับ รถก็จะไหล ส่วนผมเบรกนะครับ อ่า แล้วกดโฮครั้งหนึ่ง นี่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปล่อยครับ เหยียบเบรก โฮ สมมติว่า ตอนนี้โฮขึ้นแล้ว ถ้าเราเหยียบคันเร่งหนึ่งครั้งนะครับ เราเหยียบคันเร่งหนึ่งครั้ง Brake Hold จะหายไปครับ Brake Hold สีสีเหลืองจะหายไป แล้วถ้าเราเหยียบเบรกอีกครั้งหนึ่ง มันจะเบรกให้นะครับ ก็คือถ้ายังมีโฮสีเขียวอยู่เนี่ย Brake Hold จะทำงานเสมอครับ ถ้าเราเหยียบเบรก อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมไปจุดที่มันขับรถได้ยาวๆหน่อย ขอเลี้ยวรถก่อน อ่ะ สักครู่นะครับ อ่า อ่า มาตรงนี้ละ ทางยาวๆนิดนึงนะครับ ผมเหยียบ Brake Hold ครับ กดที่ Brake Hold แล้วหน้าปัดจะมีสีเหลืองกับสีเขียวเห็นไหมครับ ถ้าสีเหลืองเนี่ยทำงานเนี่ยแสดงว่า Brake Hold ทำงาน สีเขียวเนี่ยก็คือ ถ้าเราเหยียบครั้งหนึ่ง Brake Hold ทำงานอ่ะจะงงใช่ไหม ตอนนี้ผม Brake Hold ทำงานแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมจะเหยียบคันเร่งไปข้างหน้าโดยที่ไม่ปลด Brake Hold นะครับ ก็สามารถทำได้ก็คือเหยียบคันเร่งไปหนึ่งครั้ง แต่ปกติเลยเห็นไหมพอเหยียบคันเร่งไปหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะหายไป เห็นไหมมันจะหายไป แล้วพอถึงจุดหยุดนิ่งเบรกจนจุดหยุดนิ่งอ่ะ Brake Hold ก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือเป็น auto brake hold นะครับ สีเหลืองก็คือ Brake Hold สีเขียวก็คือ auto brake hold นะครับ โอเคครับ น่าจะเข้าใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ